พี่น้อง ดึงแล้ว ดึงแล้วพี่น้อง เหยื่อปูพี่น้อง เหยื่อปู ดึงแล้ว แม่นสิหมานหรือบ่พี่น้อง อู้หู พี่น้อง นี่ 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 ดึงแล้วพี่น้อง ดึงแล้ว ดึงแล้ว ปื๊ด พี่น้อง นี่ โอ้ จุดก่อน ดึง ดึง ดึงพี่น้อง โอ้ โอ้ ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ โอ้ ดึง ดึง โอ้ หมานแล้วพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้พ่อน้อยสิพามาใส่เบ็ดเหยื่อปูพี่น้อง เหยื่อลูกปู ไป ลองเบิ่งพี่น้อง เหยื่อลูกปูพี่น้อง มา ลองเบิ่ง ใส่เหยื่อลูกปูพี่น้อง เนี่ยลูกปูก็สิเกาะหม่องนี้พี่น้อง มันเป็นไอ้วิถีอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ใส่เหยื่อปู ก็สิเสียบพี่น้อง โอ้ ทุลักทุเลหน่อยหนึ่ง มาผู้เดียวพี่น้อง นี่เหยื่อปูพี่น้อง เหยื่อปู มีปูอยู่สามโตพี่น้อง ลองใส่เบิ่งว่าสิใส่ยามเว็นสิหมานบ่ ใส่เบ็ด อู้ เกาะเลย เฮีย เกาะดีเลยพี่น้อง ลองใส่เบิ่งสามหลังพี่น้อง ใส่เบิ่งสามหลังว่าสิหมานบ่ ใส่ยามเว็นคือเก่าเลยพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ มาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกัน ว่าสิหมานบ่ เบ็ดเหยื่อปูใส่ยามเว็นสามหลัง มาลุ้นกันว่าสิหมานบ่ สิได้มีโตบ่พี่น้อง ใส่เหยื่อ เมื่อคืนฝนตกแฮงอยู่พี่น้อง ลองเบิ่งว่าปลาเพิ่นตื่นน้ำใหม่เพิ่นสิกินเหยื่อบ่ มาลุ้นกัน มาลุ้นกันพี่น้อง ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ มา คอยรับชมตอนต่อไปพี่น้อง ใส่ยามเว็นนี่หลังหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ใส่อยู่สาเด้อพี่น้อง สาธรรมชาติเฮานี่แหละ บ่ได้ปล่อยปลาเนาะ นี่หลังหนึ่ง ใส่ยามเว็นเนี่ย หากินง่ายๆเนี่ย หากินยามเว็นนี่พี่น้อง นี่หลังหนึ่ง หลังที่สอง มื้อนี้ใส่แค่สามหลัง หวังผล แต่ตัวนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนพี่น้อง เหยื่อไส้เดือน บ่มีเหยื่อ ใส่เหยื่อปูสามหลังพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิหมานบ่ มา มาลุ้นซอย ให้กำลังใจป้อน้อยแหน่เด้อพี่น้อง นี่ใส่หลังที่สามพี่น้อง เหยื่อปู มาลองลุ้นกันพี่น้อง เหยื่อปูใส่ยามเว็นว่าสิหมานบ่ มาลุ้นกัน ปูน้อยพี่น้อง จับปูน้อยได้สามตัว ก็เลยสิมาเสียบเบ็ดเบิ่ง ใส่เบิ่ง ลองใส่เบิ่งยามเว็นว่า มันสิหมานบ่ เมื่อคืนฝนตกแฮงพี่น้อง คืนฝนตกแฮง น้ำใหม่ เพื่อปลาเพิ่นหาว เพิ่นกินเหยื่อนะพี่น้อง มา ใส่เลยพี่น้อง มา ก็สิเสียบเหยื่อบ่ เอาปูบ่จมน้ำปานใด ให้มันอยู่ปิ่มๆน้ำหน่อยหนึ่ง เวลาปลาค่อเพิ่นมาชาร์จ ส่วนมากสิเป็นปลาค่อแหละพี่น้อง กินเหยื่อปู มาลุ้นซอยป้าหน่อยแน่ว่าสิหมานบ่มื้อนี้พี่น้อง โอ้ มือหนึ่งจับกล้องพี่น้อง ก็สิทุลักทุเลแน่จักหน่อย บ่ได้เอาขากล้องมานำ อันนี้ล่ะพี่น้อง ก็สิใส่ประมาณนี้ ลอยประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้อง ใส่เบ็ดเหยื่อปูสามหลังพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิมีโตบ่ ใส่ยามเว็นคือเก่าพี่น้อง หากินง่ายๆ นี่ หากินยามเว็นพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ มา ถ้าลุ้นกัน พี่น้อง ดึงแล้ว ดึงแล้วพี่น้อง เหยื่อปูพี่น้อง เหยื่อปู ดึงแล้ว แม่นสิหมานหรือบ่พี่น้อง วู้ฮู้ พี่น้อง นี่ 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 ดึงแล้วพี่น้อง ดึงแล้ว ดึงแล้ว ปื๊ด พี่น้อง นี่ โอ้ จุดก่อน ดึง ดึง ดึงพี่น้อง โอ้ โอ้ ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ โอ้ ดึง ดึง โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ปื๊ด มาตรฐานเหยื่อปูพี่น้อง หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม โอ้ย แน่นอนอีหลีพี่น้อง มาแล้วหนึ่งแต้ม พี่ลาเต้ พวกละ โอ้ พี่ลาเต้ย่านปลาค่อ โอ้ มาหนึ่งแต้มพี่น้อง ไป ไปปลดกัน ปลดกันพี่น้อง ไปปลดกัน ใส่เบ็ดยามเว็นพี่น้อง มาแล้ว หนึ่งแต้ม มาตรฐานพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใด กำลังห้าว กำลังห้าวพี่น้อง หนึ่งแต้ม มาแล้ว มาแล้ว มาพี่น้อง หลังจากใส่ไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง พามายาม หลังจากเฮาได้ไปละตัวหนึ่งพี่น้อง มายาม หลังนี้เป็นไง อิหยังพุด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  ร้อน เนื้อร้อน บ่มีพี่น้อง บ่มีหยังเกิดขึ้นหลังนี้ บ่มีหยังเกิดขึ้น ยามหลังต่อไปพี่น้อง ใส่สามหลังเท่านั้นละพี่น้อง พามายามพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี่ ว่าเป็นจังไดพี่น้อง หลังนี่ ปูก็ยังคือเก่าพี่น้อง แต่หลังพุ้น มาเบิ่งหลังพุ้นพี่น้อง เบิ่งหลังพุ้น ว่าหันฝนตกพี่น้อง ว่าหันฝนตกเลยหลบฮ่มก่อน มายามอีกรอบ ใส่ถิ่มไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่ก็ได้ไปละตัวหนึ่งพี่น้อง ได้ไปละตัวหนึ่ง หลังนี่แหละพี่น้อง เสียบเหยื่อใหม่ เกาะอยู่เว้ย ดึงปลายังติดบ่เนาะนี่ หลุดติ โอ้ย หลุดซ้ำ เฮ้ย หลังนี่ หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว โอ้ย มาช้าโพดพี่น้อง หลุด เหยื่อปูนี่ได้ผลอยู่พี่น้อง แทบว่าได้ผลทุกหลังอะ แต่หลุดพี่น้อง นี่ มันดึงพัน ดึงพันกอหญ้านี่ หลุดอีกแล้ว ถือว่าใส่เบ็ดยามเว็นเฮาได้หนึ่งแต้มมื้อนี้พี่น้อง เบ็ดสามหลังหนึ่งแต้มก็ถือว่าได้ผลอยู่พี่น้อง เหยื่อเบิดแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเก็บเลยพี่น้อง หนึ่งแต้มมื้อนี้ หลังนี้หมานแฮง ดึงทุกรอบเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อหน่อย ในช่อง Phongnengchannel แหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ